นี่ค่ะ ตัวนี้ใหญ่มากค่ะ ตัวนี้ใหญ่มาก เริ่มได้เยอะแล้วค่ะ ยายก๋งตักมาอีกแล้วค่ะ เที่ยวนี้ต้องได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่ามองเห็นแล้วมันเยอะมากเลย จะเอาพวกเศษสาหร่ายออกก่อน เที่ยวนี้น่าจะได้เยอะ มาลุ้นกันค่ะ บีบอย่างเงี้ย บีบเพื่อให้กุ้งมันดิ้นออกค่ะ เริ่มเห็นละ นี่ค่ะ โอ้ ได้เยอะเที่ยวนี้ เที่ยวนี้เยอะจริงๆ นี่ค่ะ เที่ยวนี้ได้เยอะเลย อุ้ย ได้เยอะค่ะ เดี๋ยวยายก๋งขอจับกุ้งก่อนนะคะ ได้อีกแล้วค่ะ กุ้งตัวใหญ่ด้วย แล้วก็ปู ยายก๋งจะให้ดูค่ะ ปูทะเล ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะ จะปล่อยคืนค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว อุ้ย อีกตัว ตัวเนี้ย ใส่ส้มตำเนี่ย พอดีเลยนะเนี่ย เอาหรือเปล่าเนาะ ใส่ไปดูสิ กลัวกุ้งมันตายค่ะ เพราะก็รู้อยู่ว่าปูมันกินกุ้ง มีแต่กุ้งทั้งนั้นเลย กุ้งค่ะกุ้ง ได้เยอะมาก มาตักกุ้งกับยายก๋งนะคะ ได้เยอะมากเลย ยายก๋งเอาปูไปด้วยค่ะ สดมากเลย บางตัวก็ตายแล้ว แต่ว่าก็ยังสดอยู่ ก็มีส่วนหนึ่งที่ยังไม่ตายค่ะ วันนี้ก็ตักได้เยอะค่ะ ก้อยกุ้งสวีเดนนะคะ ใส่ใบสะระแหน่นิดนึง ได้หอมๆ